เอาสวัสดีครับ โอ้ยลืมครับนะฟ้าว เอ่อ คลิปนี้ก็จะมา บอกวิธีการนะครับนะวิธีการสำหรับ เอ่อ เดี๋ยว วิธีการ ไป แจ้งนะครับ แจ้งความสูญเสีย ลัมปีสกินนะครับนะ กับเอ่อปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์อำเภอนะครับนะเพิ่นบอกมาว่านี่ครับนะ ให้ ให้ เฮ็ดจังซี่นะครับนะไปแจ้งเพิ่นให้ตัด นี่ครับ ชิ้นเนื้อครับเนาะ ชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อแช่เย็นครับเนี่ย แช่เย็น ตัดชิ้นเนื้อแช่เย็น อ่ะนะ แล้วก็ถ่ายรูปตอนฝังครับนะ ถ่ายรูปตอนฝังไว้เพิ่นนะครับนะ ถ่ายรูปตอนฝังมาบ่ได้บอกหยัง SanMinifarm สวัสดีนะครับมาบ่ได้บอกไหนไปหางถ่ายรูปตอนฝังให้เห็นเห็นบ่ฮู้ว่าแต่ให้เห็นตัวนะครับนี่ฝังไปแล้วครับนะบ่อยากขุดขึ้นมาอีกครับนะฝังไปแล้ว ถ่ายรูปตอนฝังแล้วก็ ตัดชิ้นเนื้อแช่เย็นนะครับนะ ให้เพิ่นไปตรวจแล้วก็ออกออกได้บ่เนาะ แล้วก็ นะ บอกอยู่นี่จับพิกัดนะครับ เอ็กซ์ วาย นะครับนะ จับพิกัด เอ็กซ์ วาย คอกครับนะ แล้วก็มีเอกสารนะครับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนครับนะ นำไปยื่นนะครับนะ ไปยื่นที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ไกลบ้านนะ สัตว์อำเภอเนี่ยครับนะ แม่เพิ่นก็ฮ้องอยู่นี่ครับนะ ฮ้อนครับนะ เออ นะ แม่หนูใหญ่ก็ฮ้องนี่ครับเออ พุดหลุมเมื่อยว่าจะทายแล้วลืมครับนะแม่เพิ่นฮ้องลูกเพิ่นไปแล้ว นะสำหรับลัมปีสกินนะครับนะ เออเขาบ่ได้ถ่ายตอนฝังนะตัดชิ้นเนื้อแล้วก็ ถ่ายรูปตอนตายนะครับนะถ่ายรูปตอนตาย ถ่ายรูปตอนฝัง แล้วก็ตัดชิ้นเนื้อแช่เย็น แล้วก็มีเอกสาร เออแล้วก็มีพิกัด เอ็กซ์ วาย นะครับนะ เอ็กซ์ วาย ของคอก อ่าแล้วก็ถ่าย ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน อ่าแต่ว่ารูปรูปถ่ายนี่ต้องเป็นรูปถ่ายที่ล้างแล้วนะครับนะ ล้างเป็นแผ่นมาให้เพิ่นรูปถ่ายที่ล้างไปให้เพิ่นนี่ครับนะ นี่ครับแม่เพิ่นก็ฮ้อง ไปยื่นที่ เกษตรเอ่อปศุสัตว์อำเภอครับนะ หรือขอค่าชดเชยนะครับนะชดเชยเอ่อ ค่าชดเชยลัมปีสกินนะครับนะสำหรับโรคลัมปีสกินตอนนี้มาระบาดอีกครั้งนะครับนะSanMinifarm ก็ไปมาครับมื้อนี้ละแต่ว่า ตอนนี้ก็จะ เฮ็ดภารกิจให้มันแล้วกันครับเนาะฝังไปแล้ว <laughs> ฝังเพิ่นไปแล้วครับนะบ่ได้ถ่ายครับรีบรีบรีบนะครับนะ รีบรีบ อาจจะ ข้อมูลกับประมาณนี้ครับเนาะ พิกัด เอ็กซ์ วาย นะ พิกัด เอ็กซ์ วาย ของคอกนะครับเนาะแล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อชิ้นเนื้อแช่เย็นแช่แข็งนะครับนะ แล้วก็เอกสาร สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับถ่ายเอกสารไปแล้วก็รูปถ่ายตอนตายแล้วก็ตอนฝังรูปถ่ายนี่ก็เป็น รูปถ่ายที่ล้างไปแล้วนะครับนะอ่ะ ก็ สั้นๆนะครับนะภารกิจต้องต่อไปอยู่ครับนะ สั้นๆเฮาเอา คลิปนี้ก็ สูญเสียครับนะก็เอ้าเป็น อ่าเกษตรกรเฮาก็ต้อง คอกน้อยไปแล้วนะเฮาก็ต้อง หาวิธีชดเชยของเฮาครับนะหันเฮาเพิ่นก็มีรัฐบาลมีปศุสัตว์เพิ่น อ่ารองรับอยู่ครับเนาะครับทีนี้ก็เอาชิ้นเนื้อไปเพิ่นตรวจนี่เอาไปยื่นครับนะยื่นคำขอนะครับเนาะ ขอชดเชยขอได้รับการเยียวยาการชดเชยนะครับนะสำหรับลัมปีสกิน นะเหตุตามนี้นะครับนะ อ่ะมื้อนี้SanMinifarmก็ต้องไปธุระต่อครับนะเป็นข้อมูลที่ได้มา สดสดร้อนๆนะครับนะได้มาประมาณสามสิบนาทีก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะขี่รถกลับมานะครับเนาะเนาะ ก็ อ่ะคลิปนี้พอๆซ้ำนี้ครับนะเดี๋ยวเอาชิ้นเนื้อไปส่งเกษตร อำเภอก่อนครับนะนะ อ่ะเอาชิ้นเนื้อเอาเอกสารไปส่งมันก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ